เบิกของร้านค้าหรือร้านค้าสงเคราะห์นะครับ เบิกของร้านค้าสงเคราะห์ พอเบิกร้านค้าสงเคราะห์เสร็จตอนเช้าเราก็เข้ากองงาน พอเข้ากองงานนะครับ เที่ยงร้านค้าสงเคราะห์ก็เปิดอีกรอบหนึ่งนะครับ เที่ยงถึงบ่ายหนึ่งก็เบิกของได้นะครับ พอบ่ายสองร้านค้าสงเคราะห์นี่คือปิดยาวเลย พอร้านค้าสงเคราะห์ปิดยาวทำให้ผู้ต้องขังบ่ายสองขึ้นมา ร้านค้าผู้ต้องขังก็เลยเกิดขึ้นมาปุ๊บ เพราะร้านค้าสงเคราะห์ซื้อไม่ได้ของทางเรือนจำ ผู้ต้องขังเลยมาเปิดขายเองนะครับ เปิดขายเองอาจจะซื้อมา อันนี้สิบบาทสิบบาทนะครับ อ่าก็ขาย ซื้อร้านค้าสงเคราะห์มายี่สิบนะครับ ก็ขายข้างนอกนะครับสองอันสามกล่อง สามสิบบาทได้กำไรสิบบาทนะครับ ทำไมต้องเปิดบางคนอ่ะมันไปซื้อร้านค้าไม่ได้แล้วไง มันก็ต้องซื้อร้านค้าแบบนี้นะครับ แล้วก็ จะได้เอาขึ้นห้องกินบนห้องนะครับ แล้วก็ ซื้อให้เพื่อนกินกินกับกาแฟอะไรอย่างนี้ต่างๆนานานะครับเยอะแยะมากมายนะครับนี่ใครจะซื้อชุดนี้ก็ได้